ปัญหาโลกแตกของคนทั้งโลกนี่คืออะไรครับ
สิวแล้วก็ฝ้าไงล่ะครับผมคุณพีเคครับ
ถูกต้องรวมไปถึงกระด้วยนะครับเช้านี้เรามีหนึ่งตัวช่วยที่มั่นใจว่าทำให้คุณดูดีขึ้นอย่างแน่นอน
ครับ
แล้วมาดูจากชีวิตของผู้หญิงเขาบอกว่าผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยมาสู่ธุรกิจ100 ล้านภายในเวลา 8 เดือนทำได้ยังไง
โอ้ my god
ไปพบกับเจ้าของแบรนด์กันเลยนะครับ คุณบาและวีเจมินครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมิน
ครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับคุณพี่ครับ
เชิญเชิญฮะเชิญเชิญ
เชิญเลยครับ
มาไป
พี่
เชิญด้าน
ที่เคาน์เตอร์เลยครับ
มานั่งเลยดีกว่า
นี้เลยครับเชิญด้านนี้เลยครับ
ไปที่เคาน์เตอร์เลย
ค่ะ
คุณบาครับแนะนำหน่อยครับที่อย่างที่แจ็คบอกว่าสิวฝ้ากระเนี่ยจริงๆแล้วมันแก้กันได้ถ้าใส่ใจเรื่องของการดูแล
ฮะ
นี่คือมาสเพียวเหรอครับคืออะไรครับช่วยดูหน่อยครับ
มาร์คเพียวใช่ค่ะ
นี่ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ค่ะเป็น sleeping mask นะคะที่แบบมาร์กแล้วนอนใช่ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วมันต้องใช้ยังไงครับ
นี่ค่ะ
คุณบาเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs>
ใช่
จ้ะก็คือมาร์คเพียวตัวนี้นะคะเริ่มต้นก็คือบาเป็นคนที่มีปัญหาผิว
ครับ
ครับ
ค่ะตามรูปที่โชว์ในหน้าจอเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ก็คือมีปัญหาผิวติดสารสเตียรอยด์รุนแรงเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็เหมือนใช้ตัวไหนก็คือมันไม่ดีขึ้นหรือว่ามันดีขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ครับ
ใช่แล้วเราก็เหมือนไปเข้าคลินิกไปอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งแบบพอเราหยุดแล้วมันไม่ได้หายจริงๆใช่แล้วก็เลยเหมือนแบบ แล้วเราไปเหมือนเป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่
ครับ
อ๋อ
ค่ะประมาณ 6-7 ปีคือเป็นแบบขายสินค้าออนไลน์มาก่อนนะคะแล้วทีเนี้ยเราไปเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะซึ่งเราขายอยู่แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่า
อืม ครับ
มันขายดีค่อนข้างมากเหมือนกันแล้วทีเนี้ยคือวันหนึ่งเนี่ยจะมีลูกค้าที่เข้ามาสอบถามปัญหาผิวกับเราเนี่ยคือวันหนึ่ง100 200 300 คน
ค่ะ
มันเลยแบบแล้วตอนนั้นเราก็คือเป็นคนที่มีปัญหาผิวอยู่แล้ว
ครับครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่า เรื่องของปัญหาผิวหรือว่าเรื่องความสวยความงามเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคนโดยตรงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเราเจอว่าแบบลูกค้าที่มีปัญหาเขาสอบถามเข้ามา
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า คือเราต้อง
แล้วตัวเดี๋ยวก่อนนะงั้นผมต้องถามคุณว่าถ้าเกิดเจอของที่ดีจริงๆเนี่ยเอาอย่างตัวเนี้ย
มันต้องมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
มันมีส่วนผสมอะไรบ้างที่มันพิเศษ
ส่วนผสมอะไรบ้าง
อืม
ส่วนผสมพิเศษนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้คือมันมีส่วนผสมที่สกัดจากธรรมชาติเข้มข้นนะคะหลายตัวแต่ว่าที่เราจะยกมาคุยในวันนี้นะคะก็คืออาจจะเป็นตัวของมันเทศค่ะ
ครับ
ครับ
ตัวนี้ซึ่งมันจะชูโรงของตัวมาร์คเพียวตัวนี้นะคะแล้วก็สารสกัดจากสาหร่ายสีแดง
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สาหร่ายจุดถั่วเหลืองด้วย
ใช่
ใช่
สาหร่ายทะเลขนาดเล็กด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เปิดตัวแค่8 เดือนยอดขายปังมากเท่าไหร่ครับ
ก็ทะลุไปที่100 ล้านนะคะ
เนี่ยคือคำถามต่อมา
จ้ะ ค่ะ
คือมันทำยังไงมันถึงเดินทางไปถึงตัวเลขแบบนั้นได้
ใช่
คือเหมือนเราใช้จริงแล้วทีเนี้ยคือเราทำงานอยู่ทางด้านออนไลน์เราจะรู้จักกับกลุ่มคนหลายหลายกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มีคุกคีอยู่กับคนที่เขาทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยความงามตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาแนะนำเราคือเราคุยกับเขาแล้วเขาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาให้เราลองใช้
ครับ
ครับ
แล้วพอหลังจากที่บาลองใช้ไปแล้วเนี่ยคือผิวหน้าเราดีขึ้น
ครับ
ค่ะสิวที่ตามรูปอ่ะมันลดลงมาก
อืม
จ้ะและที่
แต่มันต้องมีคนที่ใช้แล้วเ
ค่ะ
ค่ะ
ห็นผลแจ็คแนะนำแฟนข้างๆคุณหน่อยครับ
คุณวีเจมิ้นนี่ต้องบอกกันนะครับว่าแต่ก่อนผิวหน้าเนี่ยมีปัญหามากๆเลย
<laughs> ใช่
ขอภาพขึ้นเลยครับนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับคุณมิ้น
นี่ผิวมิ้นเหรอ
เดี๋ยวค่ะไม่ค่ะเดี๋ยวจะมีรูปมิ้นขึ้นมา
ตอนนั้น
อ่ะขอ
ผิวหน้าพี่เป็นไงครับตอนนั้น
คือเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วแล้วก็ใช้สเตียรอยด์มาเยอะเหมือนกัน
ครับ
เออ
คือเคสเดียวกับพี่บาเลยคือสเตียรอยด์เนี่ยคือใช้แล้วหน้าใสใช้แล้วหน้าแบบสว่างเลยแต่
ครับ
ครับ
พอหยุดใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มจากอาการผดขึ้นก่อน
อ
พอผดืขึ้นรักษาด้วยวิธีต่างๆแม้กระทั่งเข้าคลินิกก็ไม่หาย
ม
อ่ะ
ต้องใช้ยาต่อเนื่องเราก็ไม่อยากจะใช้ยาละเราอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบเฮ้ยซื้อมากระปุกสวยๆบีบแบบเนี้ยใช้แล้วทาได้ไหมใช้ไม่ได้เลยในท้องตลาดจนกระทั่งเฮ้ยผดก็ไม่หายสิวอักเสบก็เยอะขึ้นฝ้าก็เริ่มมากระก็เริ่มมาเริ่มจากแค่เราเริ่มใช้สเตียรอยด์แล้วหน้าพังพินาศมากทำยังไงดีเครียดจังเลยเราก็ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตปรากฏว่าไปเจอสินค้าของ Pure Nature ของพี่บา
อืม
เริ่มแรกเนี่ยใช้สบู่เขาก่อนเพราะแม่มิ้นอยู่ต่างจังหวัดยังใช้สบู่
ตัวนี้
ใช่ค่ะสบู่คลอโรฟิลใช่ค่ะ
เลย 6เดือนขายไปแล้ว 500,000 ก้อน
โอ้โห
โอ้โห
ตัวนี้ไม่เคย
จริงค่ะ
ตัว
ทำการตลาด
เฉพาะสบู่
ไหนฮะตัวไหนตัวไหน
เลย
อันนี้
ตัวไหนฮะ
ตัวนี้คลอโร
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ค่ะไม่มี
ฟิล beauty soap
ไม่เคยทำการตลาดใช่
โฆษณาทีวีพี่
มีตัวแทนไหมเนี่ย
เออไม่เคยเห็นนะ
6 เดือน 500,000 ก้อน
ตัวแทนค่ะ
ใช้ดีบอกต่ออย่างเดียวเลยใช่
ใช่ค่ะ ใช่
รอ
ค่ะใช่
หนูก็เลยใช้เริ่มจากสบู่ก่อน
อุ้ยอยากได้แล้ว
พอเราเริ่มใช้จากสบู่เราล้างหน้าเสร็จเฮ้ยไอ้พวกผดไอ้พวกสิวต่างๆมันจางเฮ้ย
ครับ
พอมันจางเสร็จปุ๊บเราจะรีรออะไรนะเมื่อเขาก็มีตัวผลิตภัณฑ์เป็นครีม
ครับ
แล้วก็ใช้ต่อคือตัว Pure Nature เป็นตัวมาสก์ตัวนี้มาสก์ตัวนี้บอกเลยนะใครหน้าเหี่ยวหน้าแก่หน้าโทรมหน้าคล้ำผัดกับข้าวอยู่หน้าเตาฝ้าขึ้นเต็มหน้า
ครับ ครับ
นอนดึกพักผ่อนน้อยเมื่อคืนไปปาร์ตี้มา
เป็นไงคะ
ใช
แต่พรุ่งนี้เนี่ยจะต้องประชุมกลัวเจ้านายจับได้
่
อ่า
มาสก์ตัวนี้ค่ะโปะหนาๆนอนหลับไปเลยแล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นมา
ใช่
ครับ
คือปัญหาทุกอย่างเหมือนเอายังลบๆอะค่ะพี่
มันจะเป็นการ
ครับ
reboot ผิวหน้า reboot ผิวใช่ค่ะ
จริงมันเป็นการ reboot ผิวหน้าแล้วจะบอกว่าเนี่ยค่ะบีบให้ดูแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตัวเนื้อครีมเนี่ยนะคะคือมันเข้มข้นมากถึงขนาดที่ว่าไม่ต้องใช้เยอะ
ครับ
นะคะใช้แค่นี้ค่ะแล้วก็ปาดทาไปทั้งหน้าแต่ถ้าใครฝ้าเยอะเหี่ยวเยอะโทรมเยอะทาทั้งหน้าก่อนหนึ่งรอบแล้วโปะจุดที่มีปัญหาแล้วหลับไปค่ะพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเหมือนคุณหลับประมาณ
ยังไงเป็นไงคะ
3-4 วันอะ
สมัครตัวแทนยังไงฮะ
พูดแบบนี้แล้ว
ค่ะสมัครตัวแทนนี่ต้องให้พี่บาบอกเลย
สมัครตัวแทนใช่ไหมคะตอนนี้ตัวแทนเรามีกระจายอยู่ทั่วประเทศนะคะเพราะว่าแบรนด์เราก็เปิดมาเป็นระยะเวลา1ปีแล้วค่อนข้างที่จะมีคนใช้แล้วก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะซึ่งเราออกตัวไหนมาเนี่ยคือเรายังไม่ทันที่จะแบบออกแพ็กเกจหรืออะไรมาแค่เราโพสต์เอ่ยชื่อปุ๊บเนี่ย
ค่ะ นี่จะ ใส่ไหม ใช่ นี่เป็นคน ค่ะ
คือจะมียอดจองเข้ามาตูมๆทุกครั้งเลยใช่ค่ะทุกผลิตภัณฑ์เลยนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
ค่ะสมัครตัวแทนนะคะตอนนี้ก็คือเข้าไปที่ Pure Nature Office นะคะหรือว่าเข้าไปค้นใน
ครับ
Google เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปที่ เฟซบุ๊กนะคะ Pure Nature Office นะคะหรือว่าจะ add เข้าไปที่แอดมินก็ได้นะคะ Pure Nature 2 นะคะ
ต้องมีสองนะ
ต้องมี 2ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะต้องมี 2ด้วย
ต้องมี
ใช่
สุด
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้มิ้น
ยอดเลย
ใช่
อยาก
ว่าไงมิ้น
จะให้ดูเนื้อครีมนิดนึงว่า
อืม
คือสำหรับผู้ชายบางคนกลัวเรื่องความเหนียวเหนอะหนะ
อืม
บอกเลยไม่เหนียวเหนอะหนะเดี๋ยวมิ้นขออนุญาตนะคะ
มันเข้มข้นไงล่ะ
ใช่ค่ะน้องแจ็ค
แหมเดี๋ยวแจ็คชอบแจ็
ใช่มันเข้มข้น
ใช่
คชอบ
มากใช่ค่ะ
เนี่ย
ผมรู้ใครอยากได้อันนี้
น้องแจ็คแบบนี้นี่ค่ะ
ตอกแตก
ทาแบบนี้เลย
อ๋อเหมาะกับต๊อกแต๊กมากเลยอันนี้ต๊อกแต๊ก
ใช่ นี่ ทาแค่นี้นะคะ แล้วก็คุณเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำหนึ่งรอบ หรือว่าทาปุ๊บแล้วหลับไปเลยเดี๋ยว
เฮ้ย
ครับ
มันซึมเข้าสู่หน้า แล้วมิ้นบอกเลยนะคะ ว่าความรู้สึกที่มิ้นได้นี่คือ พวกสิวฝ้ากระจุดด่างดำและผดคนเป็นสิวแพ้ง่าย คนปาร์ตี้มาหนักมากพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นไปประชุม
เนี่ย
อย่างที่มิ้นย้ำว่ากลัวเจ้านายจับได้คุณมาร์กไปเลยแล้วหลับ
ครับ
ใช
คือเหมือนเอายาง่ลบๆจุดบกพร่องเราอะ
เออนะน่าลอง
น่าจะอิ่มจะเต็มเหมือนเรานอนเต็มที่มา3 คืนพี่อย่างนั้นเลย
น่าลองน่าลอง
นะคะ
เพราะว่ามันเป็นสารสกัดที่จากธรรมชาติที่เข้มข้น
ใช่
ครับ
จริงๆค่ะตัวนี้
ใช่แล้วพี่เชื่อไหมราคาไม่ถึงพันนะทำไมเขาถึงขายดี เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาเจอปัญหามาก่อน เขาใช้เองก่อน
อืม
แล้วเขาขายออนไลน์อยู่แล้ว
ครับ
แล้วที่สำคัญคือใช้ดีแล้วบอกต่อ คุณจะสังเกตได้เลยว่า นี่คือรายการแรกที่เราออกอากาศ
ครับ ครับ
ที่เรามาออกทีวี
ใช่
แล้วเจ้าของเลือกรายการของพี่วูดดี้เป็นรายการแรกในชีวิตที่ออกทีวีพี่
ครับเห็นไหม เห็นไหม
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกในชีวิตเลยเพราะ
ครั้งแรกค่ะ
ดีใจไหมล่ะ
เขาขายในออนไลน์
<laughs> ไม่เคยออกทีวีมาก่อนนะคะผลิตภัณฑ์เพียวเนเจอร์
ใช่ คือเขาขายดีอยู่แล้ว
อ่ะ
ใช่
งั้นฝากแล้วก็
ค่ะ
Facebook คือ Pure Nature นะครับ
ยอด
หรือว่า add ไลน์ไปได้เลยที่
ค่ะ
@purenature ต้องมีเลข 2 ด้วย @purenature 2 นั่นเองนะฮะ
ครับผม
ใช
ใช่ค่ะ
โอ่เค คุณมาและคุณมิ้นขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อยากฝากอะไรไหม
ค่ะ
ค่ะ
ฝากอะไรไหม
อ๋อฝากค่ะ
ให้พี่บาฝากดีกว่าว่า
ฝากเลยครับ
ก็คือ
จริง ๆสินค้ามีหลายอย่าง
จ้ะสินค้ามีหลายตัวนะคะ แล้วก็ภายในระยะเวลา 1 ปีเนี่ยคือเราแจกทองตัวแทนไปแล้ว 20 ล้านบาทนะคะ
อืม
โอ้โห
แล้วตอนนี้ก็กำลังเดินหน้าแจกอยู่ต่อเนื่องนะคะถ้าใครสนใจที่จะเป็นตัวแทนหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย
ค่ะ
ครับ
นะคะจ้ะ
ได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ
สุดยอดเลยครับขอบคุณครับพี่ๆครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ